ช็อปชิมชิลสตรีทฟู้ดดอนเจดีย์ อี พี สอง ขอซื้อน้ำนมข้าวโพดไปฝากยายก่อนครับ ปกติเปโซ่ชอบกินไอติมข้าวโพด แต่ไม่ค่อยสบายครับเลยกินไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเปโซ่ดีขึ้นแล้วนะเจอกัน ตอนนี้ก็ขอเดินดูก่อนครับว่าอยากกินอะไรเพิ่มไหมนี่ครับถังหูลู่เลยดีกว่า
และ
เพโซ่เรียกว่าเป็นองุ่นไซมัสคัสแล้วก็สตรอเบอรี่ครับ แต่ตอนนี้เปโซ่ไปสตรอเบอรี่ล้วนเขายังไม่ได้ทำนะ เพโซ่เลยซื้อมาเป็นองุ่นไซมัสคัสล้วนหนึ่งแล้วก็องุ่นไซมัสคัสสลับกับสตรอเบอรี่หนึ่งเพโซ่กินองุ่นอันนี้ครั้งแรกนะครับ อร่อยมากๆหวานๆดี และนี่ครับ หมูแดดเดียวจากอำเภอสามชุกที่แม่พัดชอบกินมาก ต่อด้วยพิซซ่าน่ากินอร่อยๆเพโซ่เลือกมาหนึ่งชิ้นครับ
เพ
โอ้โหเพโซ่ลงเสียงอยู่ตอนนี้อยากกินเลย แล้วพอเพโซ่ได้มาไม่รอใครเลยครับ กินก่อนเลย กินหน้าร้านเนี่ยแหละครับแป๊บเดียวหมด เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซื้ออย่างอื่นต่อ พ่อจองคิวซุกี้ไว้ เพราะว่าร้านนี้ร้านดังครับคิวเยอะมาก พอเดินกลับไปดูก็ถึงคิวของเพโซ่พอดี ก็เลยได้มาแบบไม่ต้องรอครับรอบนี้ พอซื้อซุกี้เสร็จแล้ว ก็ไปซื้อน้ำผึ้งมะนาวฝากแม่พัดต่อครับ ถึงตัวแม่ไม่มาแต่ของกินแม่ไม่ขาดเลยนะคะทุกคนดูสิน่ากินไหมแม่พัดชอบกินเป็นน้ำผึ้งมะนาวธรรมดาครับ ตอนเขาเอาเลมอนโรยหน้าเพโซ่นี่อยากจะแย่งแม่พัดกินก่อนเลย แต่ไม่เป็นไรครับอดใจไว้ ทุกคนมาหาของกินที่นี่กันได้นะใครอยู่ใกล้ๆก็รีบมาเลยเพราะตอนกลางคืนอ่ะคนจะเยอะมาก ร้านค้าเยอะแถมของกินก็เยอะ นี่เพโซ่ยังกินได้หมดทุกอย่างนะ อาทิตย์หน้าเจอกันเลย